เอาละค่ะ สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Review Skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะเป็น skin ที่แพงกว่าใครๆ เพราะว่าวันนี้ skin ของเซียหรืออีไรผู้หยั่งรู้ของเราเข้าเกม Identity V มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านี่คือ skin เอส เอส ของตัวละครชายตัวแรกเลยนะคะ เปิดเกมมาก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาให้นะคะ สามารถกดเข้ามาได้เลย กดเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเติมเงินซื้อมาแล้วเนี่ย ก็จะมีทั้ง skin มีทั้งกรอบรูปนะคะ แล้วก็แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะ ตามแบบฉบับของ เอส เอส เลยค่ะ มันมันก็จะมีแบบว่าโปรไฟล์ขยับได้แล้วก็มีทั้ง emote ที่แถมมาด้วยนะคะ ถ้าสามารถสุ่มได้ครบแล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์แถมมาด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งของเก้าอี้ เอส เอส นะคะ ก็จะมีทั้งร่างแรกแล้วก็ร่างที่สองเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าเห็นนกที่อยู่ด้านบนนี้ไหมคะ นี่ไม่ใช่ของประดับแต่อย่างใดนะคะ แต่ได้มาจากสิ่งนี้นั่นเอง สิ่งนี้นะคะสามารถกดปฏิสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็กดทำสมาธิค่ะ กดทำสมาธิแล้วนะคะ ตัวละครของเราก็จะชะเง้อหน้าลงไปมองแบบนี้ จากนั้นตัวละครนะคะ ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นแบบนี้เลย สามารถสลับร่างเป็นนกสีขาวสีดำได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์นี้เนี่ยสามารถตอบสนองได้แค่ผู้หยั่งรู้คนเดียวเท่านั้นนะคะ
华丽的红房间，完美的旧唱片，没必要听个遍，记得多房间。
นี่มันอะไรกันเนี่ย เดือนนี้มันเดือนแห่งการเสียเงินอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าจะมีทั้ง skin ตรุษจีนนะคะ เป็นหมอด้วยแบรนด์หลักของข้าพเจ้านะคะ แล้วก็มีทั้ง skin อาชีอีก เอส เอส เข้าอีก จะบ้าตายรายวันนี่ dev คะสาบานฉันทีซิว่าเธอไม่ได้ติดหนี้นะเอาละค่ะ เรามาดูที่ skin ของน้องอีไลกันบ้างนะคะ skin นี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นภาษารูนกันหมดเลยนะคะ ถามว่าแปลว่าอะไรทุกคนก็จะเห็นว่าภาษารูนตรงนี้มันสามารถแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ ซึ่งพอแปลออกมาแล้วนะคะ ตรงตัวเป็นชื่อภรรยาของอีไลคลาร์กนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเจ้าที่เขาแรงมาก แรงไปไหนนะคะแหม ถึงขนาดมีชื่อภรรยาสุดที่รักมาตามตัว skin แบบนี้เลยนะ แต่ว่า skin ของอีไลนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆแล้วลูกตาของเขาเนี่ยจะไม่ใช่กระดุมแดงนะคะ ถ้าเป็นกระดุมนี่คือแบบโอ้โห แต่เอาจริง skin แบบนี้สวยมากเลยนะ ชอบร่างที่สองตรงที่ว่ามันตาแดงอะค่ะ คือแบบชายตาแดงแล้วผมขาวเข้าไปอีกนี่คือแบบอ้ายสเปะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไม่ได้เป็น main อีไลขนาดนั้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ แล้วทุกคนสังเกตดีๆค่ะ ตอนนี้คือเป็นการกด skin ครั้งที่สองนะคะ ถ้าเปิดตัวยาวกว่าตอนเปิดตัวครั้งแรกอีดูสิยาวไปไหน แล้วก็สำหรับใครที่มีความสงสัยนะคะว่าพี่ครับ skin นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยน skin ยังไงตอนไหนเหรอคะ คือถ้าเราส่งนกให้กับเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนร่างของเขาไปสักพักหนึ่งค่ะ พอนกถูกใช้งานเสร็จแล้วประมาณสิบวินาทีเขาก็จะกลับมาอยู่ที่ร่างเดิมนะ ดูดิออกแบบมาคู่กับน้องพรินเชสเลยน่ารักอ่ะ ให้หลานบอกต่อ หาร้านเติมเกมคุณภาพอยู่หรือเปล่าแน่หาอยู่อะดิงั้นต้องนี่เลย Top Up Gamer อยู่ที่นี่เราปลอดภัยหายห่วงไม่มี refund แอดมินพร้อมให้บริการสะดวกสุดๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย บริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกอย่างที่ร้านยังรับเติมเกมอื่นๆ ราคาน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้ากดเติมเลยที่ Top Up Gamer
At Top Up Gamer อย่าลืม add นะคะ
ลิงก์อยู่ใต้ description จ้า
ทุกคนเชื่อไหม ว่าตั้งแต่ที่เขาอัดเล่นรีวิว skin อีไลมาเนี่ย เล่นทุกตา โดนทักทุกตาเลย <laughs> แบบมันก็จะมีแบบหลาย ๆ อย่างเช่น I love you Eli I love you too อะไรประมาณนี้เยอะมากจนกระทั่งเขาแบบฮะฮะอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็วันนี้พาเพื่อนเพื่อนสนิทนะคะ มาเล่นเป็นฟิโอนาด้วยกันนะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยอยากเล่นคู่กันมากเลย มีความน่ารักมากเลยนะคะ แล้วด้านหลังก็คือเปลี่ยนเป็นเอ่อธีมตรุษจีนแล้วนะ เขาชอบเทศกาลตรุษจีนมากเลยค่ะ มีความแบบว่าเหมือนได้กลับบ้านน่ะบรรยากาศอบอุ่นมาแล้วนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาเขาเอ่อโดนโดนทักอีกแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเช็คอะไรก่อนอ้าเอามาพร้อมแล้วนะคะ เมื่อกี้ถูกทักว่าอะไรนะ Risk Risk Player ใช่ไหมเออจริงๆแล้วเขามาแชร์ skin ให้เพื่อนนะคะ แต่เพื่อนเขาจัดห้องเก่งมากเลยอ่ะเขาก็เลยแบบว่าไล่ไปบ้านไปคลองนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ได้เป็นแบบโรงพยาบาลด้วยนะ ได้เป็นแบบโรงพยาบาลพระฤทัยแบบนี้แล้วเกิดใกล้ๆพระแม่มารีด้วย โอ้โห skin นี้นะคะ มีคนทักว่าเหมือนพระแม่มารีมากเออฮัสเทอร์เหรอฮัสเทอร์เหรอฮัสเทอร์อย่างนั้นเหรออืมฉันฉันไม่ค่อยชอบที่จะจูเป็น ฉันไม่ค่อยชอบจูอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ด้วยสิ ถ้าถ้าจะเจอพวกอ่าคนที่ตีเบิ้ลเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย อยากเล่นเป็นหมอหรือตัวที่เป็น main ตัวละครหลักมากกว่า คือตัวละครเนี่ยยอมรับว่า main หลายตัวจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าคือบางทีเราก็ไม่ได้จับมานานมากแล้วอะก็เลยคิดว่าถ้าจะจูอะไรแบบเนี้ยมันคงยากแน่ๆเลยอะอ่ะหยุดโซแล่แล้วไปปั่นไฟกันดีกว่าอ้าวเพื่อนล้มซะแล้วแฮะถ้างั้นเขาจะขอเปิดอ่าเขาจะขอเปิดตรงนี้ให้ทุกคนดูก่อนเลยนะคะ ถ้าถ้ายังไงเพื่อนล้มไวอยู่แล้วเนี่ยขออนุญาตนะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่อยู่ใน map นะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมเอาจริงๆนะตอนที่เล่นอีไลเนี่ยอะไรบินบนหัวเต็มไปหมดดูดิ โอเคไปเราไปปั่นไฟกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเอ่อถึงเพื่อนเขาจะล้มช้าเนี่ย แต่เราก็ไม่ควรจะทำให้เครื่องช้ามากเกินไปนะ อันนี้ก็จะอยู่ในร่างปกติก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ส่องนกนะ เอ่อถ้าจะส่องนกจริงๆ เขาไม่รู้ว่าถ้าเป็นฮัสเทอร์เนี่ย ควรจะต้องส่องเวลาไหนหรืออะไรเลยค่ะ ดูเหมือนว่าแพทริเซียหรือว่าเอนชาร์เทจะเป็นคนที่เข้านะ แต่เพื่อนโดน mark อยู่อ่ะ แต่เราก็เข้าไม่ได้อ่ะ อืมพรินเซสก็ยังเข้าไม่ได้ อ่ะเพราะอย่างนั้นเราเอ้าส่งส่งนกให้เพื่อนก่อนนะคะ นี่มุมมองน่ารักไหมเฮ้ยเฮ้ยนกฟรึบอ้าวอ้าวนกว่าวสังนี่เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงอ้าวเพื่อนก็เดินอยู่ดิ เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้พับไม้ใช่ไหมว่าแต่อ้าวอ้าย skin สวยอะ ความเป็นสีแดงนี้เขาชอบสีแดงโทนนี้มากเลยอะน่ารักดู cool แล้วก็เท่มากเลยนะคะ เขาไม่ค่อยชอบแบบว่าสีแดงเลือดหมูหรือสีแดงอะไรเขาชอบสีแดงสดสีแดงเลือดมากกว่า ตอนที่ไปทำเล็บล่าสุดมานี่ก็ทำเป็นสีของราชินีสีเลือด skin เอส เอส นะคะทุกคนเป็นแดงสดนะเขาบอกเลยว่าตอนที่ติด item ลงไปที่เล็บนี่คือสวยมาก เอ้ยดูเหมือนว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าบ้างแล้วแหละนะคะ เพราะว่า Princess เนี่ยเขาแบบน่าจะเข้ามาได้ช้า แล้วก็ Hunter ดูเหมือนจะไปโซนฝั่งนั้นด้วย กลับมาไหมนะอ้ายกลับมาจริง ๆ ด้วยแฮะ ว่าแต่ว่ามันเข้ายังไงอะเอ่อฮัสเทอร์มาแบบนี้น่าจะต้องยื้อ phase ซะหน่อยแล้วแหละ เพราะว่ารอฟิโอน่ามาสร้างทางหนีที่ไล่ให้กับเพื่อนนะคะ ยังไงคะ อะไรอะไรอะไร เดินกลับไปแบบนี้ ฉันจะไม่ยอมให้เธอตีฉันก่อนถึงเก้าอี้หรอกนะ จะตีกันอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาอย่าหลบมุมแบบนี้สิ ฉันมองหน้าเธอไม่ได้อะขอมองหน้าหน่อย ขอมองหน้าหน่อยนะจ๊ะ เอ่อโอเค Princess มาถึงแล้วค่ะว้า โอเคโอเคโดนโดนไม่ได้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 อย่านะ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 โดนไม่โดนไม่โดนไม่ โอ้ยเราโดนอ้าวไม่นะ ไม่นะแพทริเซีย เลย phase ไหมนะเมื่อกี้เลย phase ใช่ไหมเมื่อกี้เรายื้อ phase ยาวเลยอะทำยังไงดีวะ วิ่ง อันนี้คือ hunter lag ใช่ไหมหรืออะไร อันนี้คือ hunter lag ใช่ไหมโอ้ยเหลือสามเครื่องแล้วเพื่อนก็คือโดนไปแล้วอะเดี๋ยวนะนะไหนๆก็ไหนๆละขอกด emote เล่นหน่อยได้ไหม ไหนๆเครื่องก็ไม่ทันละแล้วแล้วเพื่อนก็ตุยแย่ไปแล้วอะอ่ะเรามากด emote เล่นหน่อยกันไหมเพื่อน เออนี่ท่านี้เลยโอ้โหแล้วคืออีไลนี่คือเป็น skin เดียวเลยนะที่แบบมีลูกตาอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห แบบอือ skin อื่นไม่เห็นจะมีอย่างนี้เลยนะโอ้ยน่า Hunter ยืนมองแล้วทุกคน Hunter ยืนมองแล้วอ่าหนูไม่ได้โยนเกมนะครับแต่ผมยังไงผมก็แพ้อยู่แล้วอะ ยังไงผมก็แพ้อยู่แล้วให้ผมนั่งเล่นเถอะ เฮ้ยน่ารักดูดิทุกคนทั้งสอง skin เดี๋ยวผมขอดูดนกหน่อยละกันผมอยากเปลี่ยนผมอยากเปลี่ยนร่างอะ พี่ฮัสเตอร์ครับผมอยากเปลี่ยนร่าง ให้ผมส่องนกหน่อยนะให้ผมส่องนกหน่อยนะครับ ให้ผมส่องนกผมจะส่องนกอ่ะ อันนี้ทรงนี้ hunter น่าจะ lag ค่ะ น้อยอ่ะอัดมาตั้งหลายตากลายเป็นว่าตาที่ต้องการจะอัดให้ติดดันอัดไม่ติดซะอย่างนั้นขออภัยทุกคนด้วยนะคะก็อืมขออัดเป็นบันทึกหลัง map แทนละกันเนาะแต่นี้กดไม่ได้ละอันนี้ hunter เดินมาแล้วค่ะอืม hunter ดูเหมือนจะเดินมาตกโอ้โหแล้ว skin เราเด่นขนาดนี้หลบยังไงให้มันเนียนละเนี่ยเออเออโอเคเราเดินมาตรงนี้ได้อยู่อ้าวอ้าวไปเจอฟิโอน่าเหรอไม่โอ้โห ไปทำอะไรเพื่อนเราได้ยังไงอะเอ้าเพื่อนเราโดน Terror Shock เลยเหรอ อ๋อ น่าจะโดนตีหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่แต่แต่น่ากลัวมากเลยอะถ้านกกลับมาเราจะส่งให้เพื่อนเลยนะคะ โอเค นกกลับมาแล้วฟึบส่งเลย ไหน มุมมอง โอ้โห เพื่อนเก่งกว่าที่เราคิดแฮะสงสัยเราคงไม่ต้องส่องแล้วละมั้ง ถ้าอย่างนั้นก็รีบกลับมาก่อนค่ะ ให้เพื่อนเขาจุกแล้วก็เออนกของเราก็จะได้ cooldown ให้ไวขึ้นด้วยนะคะ จะว่าไป map ของเขาวงกตเนี่ย ป่าวงกตก็ถึงแม้จะมืดก็จะเอา ไม่นะฟิโอน่าเธอล้มไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาตั้งแต่เราเล่นไอเดนมาเนี่ย ดูดูดูบนหัวอีไลเนี่ยตอนนี้มันเต็มอะไรเต็มหัวไปหมดเลยอะทุกคน แล้วคนที่เป็นอีไลสังเกตไหมเวลาเรานั่งเก้าอี้อะนกโคตรต้านแรงโน้มถ่วงอะ มันเกาะไหลอยู่ได้ยังไงวะบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้อะไรตรงนี้เต็มหัวไปหมดเลยเนี่ยอีไลเธอไม่รำคาญบ้างเลยหรือไงนะ ว้ายไม่นะฟิโอน่าเธอลงห้องวีไปแล้วใช่ไหมแล้วสงสัยว่าเราจะต้องให้อลิสลงไปค่ะ
อีไลไม่ต้องห่วงฉัน ฉันยังเอาตัวรอดได้อยู่นะ
ไม่เอาฟิโอน่าเดี๋ยวเราจะรีบปั่นแล้วก็รีบไปช่วยเลยนะ บอกก่อนว่าหลุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็รีบปั่นเร็วสิฉันจะได้รีบไปช่วยเพื่อนของฉัน ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาชีกับอลิสจะลงไปข้างล่างสินะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนนี้มีอาชีด้วยเหรอ มีแฟนสาวฉันอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรออ้าวไม่เห็นสังเกตเลย เพิ่งสังเกตก็ตอนนี้แหละ คิดว่านักข่าวมาตลอดเลย เอาละค่ะ เราส่งให้เพื่อนก่อนนะคะ เออเพื่อนของเรา โอ้โห ถ้าจะตามสักขนาดนี้ยังไงก็รอดแหละ ถ้างั้นมาปั่นต่อดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อาชีแล้วมีอีกแล้วเหรอ ถ้างั้นตอนนี้ฉันคงจะต้องเข้าไปช่วยแทนสินะ เอ่อ ถ้าสองคนนั้น ถ้าเราจะโดนจับลงห้องวีอ่ะ เอ่อ เขาจะต้องฮิวฮิวฟิโอน่าก่อนอ้าว อ้าวฟิโอน่ามาตรงนี้โอเค ถ้างั้นนะคะ ให้ฟิโอน่าสลับตัวกับเราค่ะ อยู่ชั้นสองสินะปาฟิโอน่าหาที่ปลอดภัยอยู่ซะ ฉันจะไปช่วยเพื่อนเอง เอ่อ ฮันเตอร์อยู่ข้างล่างสินะชวบอาจจะ อ้าว ฮันเตอร์ไม่มอง ฮันเตอร์ไม่เห็น ถ้างั้นก็เงียบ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 ผมขอไปก่อนนะครับ เอาละอาชีฉันมาช่วยเธอแล้ว ไม่เป็นไรนะ ขึ้นไปข้างบนกันเถอะปะ ฉันขอโทษ ฉัน ฉันไม่เห็นเธอตอนที่อยู่หน้าแมตช์อ๋อ ขึ้นมานี่มาเอาลิสนี่เอง ถ้างั้นแล้วก็นะ ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำอะไรแฟนสาวของฉันหรอกนะ อาชีได้เป็นของฉัน ฉันส่องนกแป๊บหนึ่ง อ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ย อย่างเท่เลยครับ โอ้ my god เท่จะจัดประหลัดบอก สู้ๆนะคะคนเก่งตรงนี้ไม้หมดแล้วแฮะ แล้วอาชีจะรอดได้ไหมนะ น่าจะต้องรอดแหละ ส่องอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะทุกคน เอ้า เอ้า อาชีระวัง โอ๊ย โอเค นี่เปลี่ยนร่างได้อยู่นะคะ นี่ อ้าว อาชีก็โดนอยู่ดี ไม่นะ เอ้นี่ค่ะ skin ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ดูชัดๆแบบนี้เลยดีๆๆเดี๋ยวให้ดู โอ้โหน้องขาขาขาเวอร์ขาขาเวอร์เฮ้ยยับโอ้โหโอ้โหอะรึบโอ้โหโดนได้ไงวะเนี่ยคือคือเหมือนแบบว่าเวลาเวลาแบบปลาอะไรมาอย่างงี้ใช่ไหมดูเหมือนแบบเหมือนเราติดแม่เหล็กเอาไว้อะอยู่ๆแบบอยู่ๆมันก็หันฟุบมาหาเราเฉยเลยอะเอาละค่ะ step หน้าเก้าอี้เราต้องโชว์เทพให้เขาดูสักหน่อยแฟนสาวเราจะได้ปลื้มใจเย้จ้าจ้าไม่โดนหรอกนะพุ่งไปไหนอะพี่ชายพุ่งไปไหนอะพี่ชายเอาละค่ะขอส่องน้องอีกสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยววาย เออขอส่องน้องอีกนิดเดียวเองนะ ขอส่องน้องอีกนิดเดียวเอาละค่ะเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยว เฮ้ยสาวน้อยสาวน้อยถ้าจะจุดแบบนี้ไม่ได้นะขอน้องอีกนิดหันมาเอาจริงด้วยหันมาไอ้โดนเฉย what what ตั้งแต่เล่นอีไลมาเนี่ยนะน้อยตามากเลยที่จะจุดแบบปกติกับเขาได้เดี๋ยวนี้ผู้เล่นเขาต้องการแบบว่าความระทึกเร้าใจอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะทุกคนคือจุดแต่ละตาเนี่ยโอ้โห แบบจากจากจากง่วงๆนี่คือตื่นได้ตลอดเวลา โอเคเสนี่ไปแล้ว คือแบบทำไม skin เอส เอส น่ะมันไม่เปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งไปด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือจะคุ้มสุดๆไปเลยอะ นี่นะคะตอนนั่งเก้าอี้เนี่ยก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยนะเอฟเฟกต์ตอนที่อยู่ตรงพื้นเห็นไหมเป็นอะไรดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมเฮ้ยน่ารักอยู่นะแล้วคืออีไล skin นี้เนี่ยเขาไม่เกาะไหล่นะคะนกเนี่ยเขาจะบินอยู่ข้างๆเลยนะแบบนี้เลยเอ๊ะฟิโอน่าจะวิ่งมาช่วยฉันฟิโอน่าระวังนะมันกำลังกลับมา ฟิโอน่าระวังนะ อุ้ยมาช่วยจริงๆด้วยขอบคุณค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะเราจะต้องหลบฮิวให้ฟิโอน่าฮิวก่อนถามว่าท้ายเกมฮิวทำไมคืออ่าอย่าลืมว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ hook หรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะถ้าเรามีนกแต่ว่าเราโดน Horror Shock หรือว่าโดน hook ไปเนี่ยยังไงก็โดนค่ะเพราะว่าตอนที่มัน hook เนี่ยเออนกฮูกของเราจะใช้งานได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะถ้ามือไม่ไวเนี่ยยังไงก็โดนโอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าสาวน้อยกำลังจะ warp มาหาเรานะคะปล่อยให้เขา warp ไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะเธอปล่อยให้ฉีเปิดประตูกันอย่างนั้นเหรออาชีมาฉันเปิดให้มามามาฉันเปิดให้ฉันเปิดให้มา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 โอเค โอเคเดี๋ยวนะทำไมหัวใจขึ้นหันมาหันมาวิ่งอลิสอลิส โอ้ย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 ขอนกอีกสักนิดนึงก็ไม่ได้เหรอคะแม่คุณฉันขอนกอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฉันขอนกอีกแค่นิดเดียวถ้าถ้าแบบว่าได้นกแล้วมันจะมีสัญลักษณ์อยู่บนหัวเขาทุกคน ไม่ใช่ โอ้ยกดไม่ติดนะ แล้วเราเฟสสุดท้ายแล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอ่ะไม่ปล่อยจะได้ปล่อยจะได้ดีละเฮ้ย เฮ้ยขอบคุณค่ะอาชีขอบคุณค่ะเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคนกช่วยชีวิตนกช่วยชีวิตตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้วโอเควิ่งค่ะวิ่งวิ่งเลยวิ่งเปียวหน้าตามบล็อกแล้วโอเคถ้าอย่างนั้นไปแล้วนะ ออกสีเมื่อกี้ฉี่อย่างเท่เลยอะ